เวลาล่วงเลยผ่านไปหลายเดือน นับตั้งแต่ความเงียบงันเข้ามาปกคลุมวังหลวงฮองเต้าอีหรานกลายเป็นคนบ้างานอย่างหนัก พระองค์ทรงปกครองแผ่นดินด้วยความเด็ดขาดจนน่ากลัว แววตาที่เคยอ่อนโยนยามปรุงอาหารในโรงเตี๊ยถูกแทนที่ด้วยความเย็นชาดุจน้ำแข็ง หลี่อี้เฟย องค์ชายเล็ก เฝ้ามองพี่ชายด้วยความเจ็บปวด พระองค์ทรงเห็นว่าพี่ชายเริ่มมีอาการเหม่อลอย บางครั้งก็มีโทสะรุนแรงอย่างไม่มีเหตุผล และที่น่าเป็นห่วงที่สุด คือรอยเส้นเลือดสีคล้ำที่เริ่มปรากฏจางๆที่ลำคอของอีหรานในยามที่ทรงคริ้ว
ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ พี่ใหญ่คงไม่เหลือความเป็นมนุษย์อีกต่อไป
อีเฟยตัดสินใจเด็ดขาด พระองค์แอบหนีออกจากวังหลวงโดยทิ้งจดหมายไว้เพียงฉบับเดียว มุ่งหน้าสู่เขาน้ำพุเซียนด้วยความหวังเพียงหนึ่งเดียว มู่เหยียน การเดินทางมายังเขาน้ำพุเซียนครั้งนี้ไม่ง่ายเหมือนเก่า มู่เหยียนได้วางค่ายกลและกับดักไว้รอบด้าน เพื่อตัดขาดจากโลกภายนอก อีเฟยต้องฝ่าฟันความหนาวเหน็บและเส้นทางที่ลาดชัน จนเนื้อตัวเต็มไปด้วยรอยขีดข่วน ที่หน้ากระท่อมไม้หลังเดิม อีเฟยพบมู่เหยียนกำลังฝึกกระบี่อยู่ใต้หน้าผา ท่วงท่าของเขาดุดัน และเต็มไปด้วยความอัดอั้น
ท่านหมู่เหยียนได้โปรดฟังข้าก่อน
ข้าบอกแล้วว่าที่นี่ไม่ต้อนรับคนจากวังหลวง กลับไปเสีย ก่อนที่ข้าจะลืมความสัมพันธ์เก่าก่อนแล้วลงมือกับเจ้า
พี่ใหญ่กำลังจะตาย ไม่ใช่ทางกาย แต่เป็นทางใจ และข้าคิดว่าเขากำลังถูกบางอย่างครอบงำ
สิ่งที่ครอบงำพี่ชายเจ้าคืออำนาจอย่างไรเล่า อีเฟย เขาย่ำยีหัวใจน้องชายข้าจนยับเยิน เจ้าจะมาเรียกร้องความเมตตาอะไรจากข้าอีก
ข้ายอมทำทุกอย่าง ท่านจะลงโทษข้า จะให้ข้าเป็นทาสรับใช้ หรือจะอาข้าเพื่อระบายความแค้นแทนมู่ชิงก็ได้ แต่ได้โปรด อย่าทอดทิ้งพี่ชายข้าเลย
มู่เหยียนปักกระบี่ลงบนพื้นดิน เขาเดินเข้ามาหาอีเฟยด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ความโกรธแค้นที่มีต่ออีหรานถูกส่งมาที่อีเฟยอย่างเลี่ยงไม่ได้
เจ้าบอกว่ายอมทำทุกอย่างงั้นหรือ องค์ชายผู้สูงศักดิ์ดีอย่างเจ้า จะยอมเป็นคนรับใช้ที่นี่งั้นหรือ ต้องตักน้ำ ผ่าฟืน และรับอารมณ์ที่เกรี้ยวกราดของข้า โดยที่ข้าอาจจะไม่ใจอ่อนเลย แม้แต่นิดเดียว
ข้ายอม
งั้นก็ตามใจเจ้าเถอะ ยังไงข้าก็ไม่มีวันใจอ่อน ให้กับคนที่มันย่ำยีหัวใจของน้องข้า ไปซะ ไปหาฟืนที่ท้ายหุบเขามาให้เต็มห้องเก็บของก่อนตะวันตกดิน ไม่อย่างนั้นก็ไม่ต้องกินข้าว
อีเฟยพยักหน้าทั้งน้ำตา พระองค์เริ่มทำงานหนักอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต ฝ่ามือที่เคยจับพู่กันเริ่มพองโตและแตกออก แต่พระองค์ไม่ปริปากบ่น ขณะเดียวกัน มู่ชิงที่แอบดูอยู่หลังหน้าต่างก็ได้ แต่ถอนหายใจด้วยความเวทนา เขายังคงเสียใจเรื่องอีหราน แต่เขาก็ไม่ได้โกรธแค้นอีเฟย เพราะว่าคำสั่งของพี่ชายถือเป็นเด็ดขาด เขาจึงไม่อาจยื่นมือเข้าไปช่วยได้ในตอนนี้ ค่ำคืนหนึ่ง มู่เหยียนนั่งดื่มเหล้าอยู่ลำพังใต้แสงจันทร์ เขามองดูอีเฟยที่นอนขดตัวด้วยความหนาวสั่นอยู่ที่ชานเรือนหิน
เจ้ามันก็โง่พอๆกับพี่ชายเจ้า
มู่เหยียนพึมพำก่อนจะสาดเหล้าลงพื้นเพื่อเซ่นสรวงความรักที่พังทลายของน้องชาย และความทรงจำที่ขมขื่นของตนเอง